บทที่ยี่สิบเก้า ปริศนาธรรม หลวงน้าครับ มีพระจากวัดไหนไม่ทราบมาหาหลวงน้าผมบอกให้ท่านรออยู่ข้างล่างมีฝรั่งมาด้วยคนหนึ่ง เด็กชายสำริดขึ้นมารายงาน งั้นหรือหลวงน้าจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละเอ็งไปเตรียมหาน้ำร้อนน้ำชามาถวายท่านด้วย เด็กชายลงมาเพื่อจัดการตามที่ท่านสั่ง ท่านพระครูเดินตามลงมาติดๆครั้นเห็นอาคันตุกะท่านออกตกใจรีบเข้าไปนั่งคุกเข่าแล้วกราบสามครั้ง นิมนต์ท่านเจ้าคุณนั่งบนอาสนะเถิดครับ ท่านนิมนต์พระอาคันตุกะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางธนารินทร์ ไม่เป็นไรนั่งที่พื้นนี่แหละสบายดีเจ้าคุณพรหมโมลีตอบแล้วพูดกับฝรั่งที่มาด้วยว่า นี่ท่านพระครูเจริญเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านเก่งทางสอนวิปัสสนาบางทีท่านอาจจะตอบคำถามของโยมได้ บุรุษนั้นกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง ท่านพระครูรู้สึกประทับใจที่เขากราบได้สวยงามยิ่งกว่าคนไทยบางคนเสียอีก เจริญพรโยมมาจากประเทศอะไร ฟังภาษาไทยออกด้วยหรือ เจ้าคุณพรหมโมลีชิงตอบเสียก่อนว่า ไม่ใช่ฟังออกอย่างเดียวหรอกท่านพระครูเขาพูดได้ด้วยพูดชัดกว่าคนไทยบางคนด้วยซ้ำออกเสียงรอเรือรอลิงชัดเจนดี งั้นหรือไปเรียนมาจากไหนล่ะเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถาม จากเพื่อนที่เป็นคนไทยครับ ผมเป็นชาวนอร์เวย์มาเรียนปริญญาโทภาษาไทยที่คณะอักษรศาสตร์จุฬา เขาตอบเสียงที่พูดฟังชัดเจนสมกับที่เรียนภาษาไทย เขามาจากกรุงเทพ มาหาวัดที่จะบวชก็ถามมาตั้งแต่อยุธยาอ่างทองจนถึงสิงห์บุรีก็ยังไม่พอใจสักวัด มาถึงวัดกลางธนรินทร์ก็ยังไม่พอใจผมเลยพามาวัดป่ามะม่วง โยมดูที่อะไรล่ะเอาอะไรมาตัดสินว่าจะบวชที่วัดไหน ท่านพระครูถาม ผมใช้วิธีเรียนถามปัญหาท่านเจ้าอาวาสครับ ถามมาสิบกว่าวัดแล้วยังไม่ได้คำตอบที่ผมพอใจ บุรุษผู้มาจากต่างแดนตอบ สำหรับผมไม่กล้าตอบเพราะกลัวจะผิดเลยต้องพามาหาท่านพระครู เจ้าคุณพรหมโมลีสารภาพ คำถามมีว่าอย่างไรล่ะอาตมาก็ไม่แน่ใจว่าจะตอบได้หรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงออกตัวไว้ก่อน คำถามมีดังนี้ครับ อะไรเอ่ย สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป ท่านพระครูกำหนดคิดหนอในใจแล้วจึงตอบว่า ตัวเรา พร้อมทั้งอธิบายว่า เราตั้งอยู่ได้หรือมีชีวิตอยู่ได้ด้วยธาตุสี่ได้แก่ดินน้ำลมไฟจึงเรียกว่าสี่คนหาม ส่วนสามคนแห่หมายความว่าเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็ถูกกิเลสสามตัวคือโลภะโทสะโมหะชักจูงไป หนึ่งคนนั่งแคร่ก็คือจิตหรือวิญญาณ สองคนพาไปก็คือบุญกับบาป เมื่อเราตายลงก็เหลือแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะพาเราไปยังปรโลก อาตมาขอตอบอย่างนี้ คนถามไม่บอกว่าที่ท่านพระครูตอบมานั้นถูกหรือผิดหากพูดขึ้นว่า ผมขออนุญาตมาบวชที่วัดนี้นะครับ โยมเป็นชาวต่างประเทศจะบวชได้อย่างไรอีกประการหนึ่งต้องขออนุญาตพ่อแม่ด้วย ท่านพระครูติ่ง ไม่ต้องห่วงหรอกครับท่านพระครูผมจะให้ผู้หมวดชนเป็นเจ้าภาพบวชให้ เมื่อตำรวจเป็นเจ้าภาพบวชตำรวจที่ไหนจะกล้ามาจับจริงไหม เจ้าคุณพรหมโมลีหาทางออกให้จริงครับแล้วเรื่องการขออนุญาตจากพ่อแม่ล่ะ ประเทศผมถือว่าถ้าอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ไม่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อแม่สามารถตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองได้ครับแต่ถ้าท่านพระครูต้องการให้ขออนุญาตจริงๆผมก็ได้รับอนุญาตจากปู่แล้วครับ ปู่ผมเป็นศาสตราจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยออสโลประเทศนอร์เวย์พ่อผมเป็นวิศวกรส่วนแม่ผมเป็นเลขานุการอธิการบดีของมหาวิทยาลัยออสโลครับ เขากราบเรียนให้ท่านพระครูทราบถึงเทือกเถาเหล่ากอของตน ปู่อนุญาตหรือท่านพระครูถาม ครับก่อนมาปู่สั่งผมว่า หลานไปเมืองไทยให้เอาของดีมาฝากปู่ด้วย ผมถามท่านว่าของดีที่ว่านั้นคืออะไรท่านไม่ตอบเพียงแต่บอกว่าผมมาถึงเมืองไทยแล้วจะรู้เอง บัดนี้ผมรู้แล้วของดีก็คือพระพุทธศาสนาครับ พูดด้วยศรัทธาปสาทะ ตกลงถ้าเช่นนั้นอาตมาก็อนุญาตให้บวชได้ ขอบพระคุณครับ เขาก้มลงกราบเป็นจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วพูดว่าผมจะกลับไปทำเรื่องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วจะรีบกลับมานะครับ จะไปเลยหรืออาตมายังไม่รู้เลยว่าโยมชื่ออะไรจะมาบวชก็ต้องรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันก่อน ผมชื่อวิโก้บรุนครับวิโก้เป็นชื่อส่วนบรุนเป็นนามสกุลครับเขาตอบ นายวิโก้บรุนหายไปประมาณสิบห้าวันก็กลับมารายงานท่านพระครูว่าได้จัดการทำเรื่องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วและพร้อมที่จะบวช สมภารวัดป่ามะม่วงจึงจัดการให้เขาท่องขานนาค บุรุษผู้มาจากต่างแดนท่องด้วยความตั้งใจ สามชั่วโมงให้หลังก็ท่องได้ขึ้นใจจนท่านพระครูออกปากชม ตั้งแต่อาตมาเป็นอุปัชฌาย์ยังไม่มีลูกศิษย์คนไหนความจำดีเท่าโยมเลย ไม่น่าเชื่อแค่สามชั่วโมงจำได้หมด เก่งกับคนไทยเสียอีกเก่งจริงๆท่านย้ำขอบพระคุณครับ เขาประนมมือไหว้ถึงวันบวช ร้อยตำรวจโทชนอินทนาได้เป็นเจ้าภาพบวชให้ มีผู้คนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายอำเภอพรหมบุรีก็มาร่วมงานด้วย เวลาแปดนาฬิกาท่านพระครูจัดการโกนผมให้บุรุษผู้มาจากต่างแดน นายวิโก้เหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นญาติวงศ์พงศาของตนแม้แต่คนเดียวมีแต่คนไทยที่พากันมาดูฝรั่งบวช ความอ้างว้างว้าเหวก็ครอบงำจิตใจถึงกับต้องร้องไห้ออกมา อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะวิโก้ ท่านพระครูถามอย่างปราณี ผมคิดถึงปู่และพ่อแม่ที่พี่น้องทางนอร์เวย์ครับ อยากให้พวกเขามาร่วมพิธี ตอบทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรบวชแล้วปฏิบัติให้มากๆจะได้ส่งบุญกุศลไปให้เขา หรือจะโทรจิตไปก็ยังได้ โทรจิตหรือครับถามอย่างสนใจ ถูกแล้วถ้าเราฝึกจิตให้ถึงขั้นก็สามารถโทรจิตไปที่ไหนๆก็ได้ ถ้าเช่นนั้นผมจะเพียรพยายามจนสามารถโทรจิตได้ พูดอย่างมุ่งมั่น อาตมาก็มั่นใจว่าโยมจะต้องทำได้ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าทำได้ ถึงเวลาแห่นาครอบโบสถ์ ร้อยตำรวจโทชนอินทนาเป็นผู้อุ้มบาตร คุณนายเฉลารัตน์ผู้เป็นภรรยาเป็นคนอุ้มผ้าไตร ส่วนนายอำเภอพรหมบุรีถือตาลปัตร ท่านพระครูไม่อนุญาตให้มีการรำกลองยาวหรือแห่สิงโตขณะเวียนรอบโบสถ์แต่ให้สวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณแทน นอกจากนี้ท่านยังห้ามดื่มสุราอย่างเด็ดขาด ผู้ใดดื่มสุราขณะเวียนรอบโบสถ์ถือว่าผู้นั้นไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาต้องได้รับกรรมซึ่งจะตกทอดไปถึงลูกหลานนั่นคือทำให้ลูกหลานปัญญาอ่อนไม่สามารถเรียนให้ถึงระดับปริญญาได้ และจะเป็นอย่างนี้ไปเจ็ดชั่วคน พระวิโก้ปฏิบัติสมณกิจได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ทุกประการจึงมิได้ทำความหนักใจให้แก่อุปัชฌาย์แต่ประการใด ท่านพระครูแอบชื่นชมพระหนุ่มผู้ซึ่งแม้จะเป็นชาวต่างชาติที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาของดีในเมืองไทยแต่กลับตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดีกว่าพระไทยหลายร้อยหลายพันรูป พระวิโก้ปฏิบัติวิปัสสนาทุกวันโดยท่านพระครูอนุญาตให้ไปปฏิบัติตามลำพังในโบสถ์ พระหนุ่มได้ขอร้องท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับผมอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลหลวงพ่อต้องให้เวลาผมวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มของทุกคืนผมขออนุญาตมาสอบอารมณ์กับหลวงพ่อที่กุฏิ และช่วงเวลานี้หลวงพ่ออย่าไปไหนนะครับ ตกลงหลวงพ่ออนุญาตแต่ถ้าวันไหนเกิดติดธุระก็จะหาเวลาชดเชยให้ก็แล้วกัน ดีไหม ดีครับผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านก้มลงกราบสามครั้ง นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระวิโก้ก็มาให้ท่านพระครูสอบอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ คืนวันหนึ่งท่านถามอุปัชฌาย์ว่า หลวงพ่อครับ รอบวัดนี่กี่ก้าวหลวงพ่อเคยเดินหรือยังครับ ไม่รู้สิหลวงพ่อไม่เคยนับแล้วก็ยังไม่เคยเดินรอบวัด ท่านพระครูตอบออกรู้สึกว่าศิษย์ถามอะไรแปลกๆผมเดินรอบแล้วครับเดินจงกรมรอบวัดแล้วก็นับด้วยว่ามีกี่ก้าว มีกี่ก้าวล่ะ ผมยังไม่ตอบหรอกครับ ไว้หลวงพ่อเดินเองก็แล้วกัน ผมอยากทราบว่าจะนับได้เท่ากับที่ผมนับหรือเปล่า หลวงพ่อคงไม่มีเวลาหรอกคุณนี่มีอะไรประหลาดประหลาดขึ้นทุกวัน หลวงพ่อติหรือชมครับนี่ คิดเอาเอง ผมคิดว่าชมครับแต่ถึงหลวงพ่อติผมก็ไม่ว่ากระไรเพราะหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ของผม หลวงพ่อกำลังอ่านอะไรอยู่หรือครับ ท่านถามเมื่อเห็นท่านพระครูอ่านกระดาษแผ่นสีขาวด้วยใบหน้าเคร่งเครียด แทนคำตอบสมภารวัดป่ามะม่วงส่งกระดาษแผ่นนั้นให้คนเป็นศิษย์ พระวิโก้รับมาอ่านแล้วพูดขึ้นว่า ทำไมคนไทยถึงใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องล่ะครับ ผมเป็นชาวต่างประเทศแท้ๆยังใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องกว่าคนไทยเสียอีกอย่างรายนี้เขียนมาว่านิมนต์ท่านพระครูไปสวดพระพุทธมนต์ในงานแต่งงาน ควรจะใช้ว่าไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลสมรส ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ ถูกต้อง พรุ่งนี้เขานิมนต์หลวงพ่อไปฟังสวดพระอภิธรรมศพวิโก้จะไปด้วยไหมจะได้ไปศึกษาวัฒนธรรมไทยเป็นกำไรชีวิต ขอบพระคุณครับผมขออนุญาตติดตามไปด้วย เงียบกันไปครู่หนึ่งพระวิโก้ก็ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับผมมีคู่รักเป็นคนไทยชื่อนางสาวราตรีเรารักกันมาหลายปีตั้งแต่เรียนอยู่ต่างประเทศด้วยกัน ผมอยากเรียนถามหลวงพ่อว่าเราจะได้แต่งงานกันหรือไม่ เขาเป็นเนื้อคู่ของผมหรือเปล่า อุปัชฌาย์มองหน้าลูกศิษย์พลางกำหนดเห็นหนอแล้วท่านก็เห็นว่าเนื้อคู่ของบุรุษผู้นี้ต้องเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขา หาใช่นางสาวราตรีไม่ แต่ถ้าบอกให้เขารู้ก็จะเป็นการไม่สมควรจึงพูดว่า อยากรู้ก็ให้ปฏิบัติมากๆแล้วจะรู้ได้ภายในสามวันนี้ วันรุ่งขึ้นตอนค่ำพระวิโก้ก็ได้ไปงานสวดพระอภิธรรมศพกับท่านพระครูที่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมืองขณะที่พระสงฆ์สี่รูปกำลังสวดพระอภิธรรม บรรดาแขกเหรื่อรวมทั้งเจ้าภาพต่างพากันคุยแข่งกับเสียงพระสวด มีหนำซ้ำยังดื่มสุราจนหน้าแดงหน้าดำไปตามๆกัน พระวิโก้กระซิบกับท่านพระครูว่า แบบนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยที่ถูกต้องนี่ครับ เป็นชาวพุทธทำไมถึงเสพสุรายาเมาประเดี๋ยวผมจะต้องคุยกับพวกเจ้าภาพสักหน่อย คนไหนครับเจ้าภาพ นั่นไงที่นั่งคุยเสียงอ้อแอ้แข่งกับพระสวดนั่น ก็เจ้าภาพมาเป็นเสียเองแล้วแบบนี้จะไปว่าแขกเหรื่อได้อย่างไร ผมว่าพวกเขาช่างไม่รู้กาลเทศะกันเสียเลย เมื่อการสวดพระอภิธรรมเสร็จสิ้นลงและพระภิกษุสี่รูปกลับวัดไปแล้ว เจ้าภาพกับแขกเหรื่อที่ยังไม่กลับก็ตั้งวงเล่นการพนันกัน ไม่มีผู้ใดสนใจท่านพระครูและพระฝรั่งที่มาด้วย พระวิโก้อดรนทนไม่ไหวจึงเข้าไปถามเจ้าภาพว่า โยมขอโทษเธอคนตายน่ะเป็นอะไรกับโยม เป็นพ่อผมนะสิท่านถามทำไม อาตมาอยากรู้แล้วพ่อโยมตายแต่โยมมาดื่มเหล้าเล่นการพนันกันต่อหน้าศพแบบนี้พ่อโยมจะได้บุญหรือ ได้หรือไม่ได้มันเกี่ยวอะไรกับลือล่ะพูดมากเดี๋ยวพ่อบุรุษนั้นชูกำปั้นใส่หน้าพระวิโก้ท่านพระครูเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปบอกพระหนุ่มว่า กลับวัดกันเถอะได้เวลาสอบอารมณ์แล้ว และบอกกับบุรุษนั้นว่า อาตมาลาแล้วนะพระวิโก้ทำพิษซะแล้ว ท่านพูดประชดคนเป็นเจ้าภาพทั้งที่รู้ว่าเขาไม่สำเนียกเพราะกำลังเมา คืนต่อมาขณะไปรับการสอบอารมณ์จากท่านพระครูพระวิโก้ได้พูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ เมืองไทยร้อนยุงก็เยอะ ผมอยู่เมืองไทยไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นผมจะไม่แต่งงานกับนางสาวราตรี เนื้อคู่ของผมเป็นคนจีนเธอเป็นง่อยครับ น้ำเสียงที่พูดฟังดูเศร้าสร้อย ไม่เป็นไรนะวิโก้เขาเป็นเนื้อคู่คุณอย่างไรเสียก็ต้องแต่งงานกันถึงร่างกายเขาจะพิการแต่จิตใจไม่พิการคุณจะมีความสุขเมื่อแต่งงานกับเขา ส่วนนางสาวราตรีไม่ใช่เนื้อคู่กัน ท่านพระครูพูดปลอบใจผู้เป็นศิษย์ พระหนุ่มรู้สึกสบายใจขึ้น ปรับอารมณ์ได้แล้วจึงถามอุปัชฌาย์ว่า หลวงพ่อครับผมสามารถส่งโทรจิตได้หรือยังครับ พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นวันชาติของนอร์เวย์ผมอยากโทรจิตไปหาปู่พ่อแม่แล้วก็เพื่อนสนิทอีกสามคน ท่านพระครูมองหน้าลูกศิษย์ก็รู้ว่าเขาทำได้ จึงตอบว่า หลวงพ่อดูหน้าคุณแล้วรู้สึกว่าจะทำได้ ลองทำดูนะ ครับ พรุ่งนี้ฉันเช้าแล้วผมจะไปปฏิบัติในโบสถ์ เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมงแล้วแผ่เมตตาใช่ไหมครับ ถูกแล้วถ้ากุศลถึงรับรองว่าได้ผลแต่ถ้ากุศลยังไม่ถึงก็ต้องเพียรพยายามให้มากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นพระวิโก้ก็ปฏิบัติตามที่ได้กราบเรียนท่านพระครูเอาไว้ หลังจากนั่งและเดินอย่างละหนึ่งชั่วโมงแล้วท่านก็ทำจิตให้บริสุทธิ์เบิกบานแล้วอธิษฐานว่า วันนี้เป็นวันชาติของข้าพเจ้าแม่ของข้าพเจ้ากำลังป่วยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาโดยการบวชในพระบวรพุทธศาสนาและเจริญวิปัสสนากรรมฐานขออานิสงส์นี้จงช่วยให้แม่ของข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ปู่ของข้าพเจ้าที่ต้องการให้หลานเอาของดีไปฝาก บัดนี้หลานได้ของดีแล้วโปรดรับทราบด้วย และประการสุดท้ายขอให้เพื่อนสามคนที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันจงมีความสุข เดือนต่อมาขณะที่พระวิโก้กำลังกวาดลานวัดอยู่เพื่อนคนไทยที่เรียนปริญญาโทด้วยกันก็นำจดหมายมาให้ จดหมายมาติดอยู่ที่คณะสิบกว่าวันไม่มีใครรู้ว่าท่านมาบวชอยู่ที่วัดนี้กระทั่งผมไปพบจึงนำมาให้ เขากราบเรียนแล้วจึงรีบขอตัวลากลับ พระวิโก้เปิดซองดึงจดหมายออกอ่าน ความปลาบปลื้มใจทำให้น้ำตาไหลพรากพราก ภิกษุหนุ่มขึ้นไปหาอุปัชฌาย์บนกุฏิ ส่งจดหมายให้ท่านแล้วพูดว่า จดหมายจากแม่ผมครับ ทุกคนได้รับโทรจิตที่ผมส่งไป ท่านพระครูรับจดหมายฉบับนั้นมาดูแล้วมองหน้าคนเป็นศิษย์เห็นเขาดีใจจนน้ำไหลออกตาจึงพูดขึ้นว่า ไปอาบน้ำอาบท่าให้สบายใจก่อนแล้วค่อยมาอ่านให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่ออ่านภาษานอร์เวย์ไม่ออก พระวิโก้กราบสามครั้งแล้วจึงกลับไปที่กุฏิของตนส่งน้ำเรียบร้อยแล้วจึงไปหาอุปัชฌาย์อีกครั้ง ท่านพระครูส่งจดหมายฉบับนั้นให้ลูกศิษย์สั่งว่า ช่วยอ่านเป็นภาษาไทยให้หลวงพ่อฟังสิ ครับผมจะแปลให้หลวงพ่อฟัง วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาสามทุ่มยี่สิบนาที เวลาตรงกันกับที่ผมโทรจิตไปเลยครับหลวงพ่อเพียงแต่ว่าที่นี่เป็นเวลากลางวันที่โน่นจะเป็นกลางคืน ท่านอธิบาย อ๋อแล้วปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบใช่ไหม ครับ งั้นก็อ่านต่อได้ วิโก้ลูกรัก วันนี้เป็นวันชาติของเราเพื่อนลูกสามคนได้มาทานอาหารเย็นที่บ้านและคุยกับพ่อและปู่อยู่ในห้องรับแขกส่วนแม่กำลังไม่สบายมาก จึงได้แต่นอนฟังเขาคุยกันอยู่ในห้อง แต่พอเขาคุยกันถึงลูกแม่ก็จิตใจชุ่มชื่นรู้สึกมีแรงขึ้นมาทันทีจึงคลานออกมาร่วมวงกับเขา จึงลุกออกมาร่วมวงกับเขา ปู่ของลูกได้พูดขึ้นว่า ป่านนี้หลานของฉันได้พบของดีหรือยังหนอ ทันทีที่ปู่พูดจบพวกเราทั้งหกคนคือปู่พ่อแม่และเพื่อนของลูกอีกสามคนก็ได้เห็นผ้าเหลืองลอยมาแวบหนึ่งแล้วหายไปในชั่วพริบตาปู่ของลูกปลื้มใจจนน้ำตาไหลบอกพวกเราว่าหลานของปู่ได้พบของดีในเมืองไทยแล้ว แม่จึงรีบเข้าห้องมาเขียนจดหมายถึงลูกนี่แหละจ้ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับหลวงพ่อผมไม่คิดว่าจะได้มาพบสิ่งมหัศจรรย์ที่เมืองไทยนี้ ผมโชคดีใช่ไหมครับ ถูกแล้ววิโก้โชคดีโชคดีกว่าคนไทยอีกหลายแสนหลายล้านคนที่เขาอยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่บรรพบุรุษแต่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับของดีที่อยู่ใกล้ตัว ส่วนวิโก้อยู่ถึงต่างแดนยังมาได้ของดีนี้ ท่านพระครูให้รู้สึกเสียดายแทนคนไทยพุทธที่ไม่รู้จักถือเอาประโยชน์จากสิ่งที่ตนมี พระวิโก้บวชได้สี่สิบห้าวันก็ลาสิกขา หลังจากลาสิกขาแล้วก็อยู่ปฏิบัติอุปัชฌาย์อีกเจ็ดวันคอยติดตามรับใช้ท่านพระครูไปทุกหนทุกแห่ง วันแรกของการลาสิกขาเขาได้นำธูปเทียนแพไปกราบขอบคุณร้อยตำรวจโทชนอินทนาและนายอำเภอพรหมบุรีที่เป็นเจ้าภาพบวชให้ นอกจากนี้ยังไปขอบคุณญาติโยมที่ใส่บาตรให้ฉันในช่วงที่เป็นพระภิกษุ วันหนึ่งท่านพระครูได้รับนิมนต์ไปในงานทำบุญบ้านของลุงทรัพย์ผู้เป็นพี่ชายโยมแม่ของท่าน โดยมีนายวิโก้เป็นผู้ติดตาม ชายหนุ่มถือกล้องถ่ายรูปไปด้วย บ้านลุงทรัพย์มีต้นมะม่วงต้นมะปรางต้นมะนาวขึ้นเต็มไปหมดทำให้บริเวณบ้านมืดครึ้มตอนลุงทรัพย์จะตักบาตรท่านพระครูบอกให้นายวิโก้ช่วยถ่ายรูปให้ ถ่ายไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อกล้องไม่มีแฟลชเขากราบเรียน เอาเถอะน่าลองถ่ายดู ก่อนถ่ายให้อธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าเพิ่งสึกใหม่ๆเมื่อบวชตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานขอให้จิตของข้าพเจ้านี้จงบังเกิดเป็นแสงสว่างได้ ลองทำดูซิ ชายหนุ่มทำตามอธิษฐานจิตเสร็จแล้วจึงกดชัตเตอร์ ครู่ใหญ่ก็ดึงรูปออกมาจากกล้องปรากฏว่าได้ภาพที่ชัดเจนและสวยงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ มหัศจรรย์เหลือเกินครับหลวงพ่อชายหนุ่มพูดอย่างตื่นเต้น นี่แหละอำนาจแห่งปัญญาเป็นแสงสว่างได้พระพุทธองค์ตรัสว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นดวงชวาลาในโลกท่านพระครูอธิบาย บุรุษวัยยี่สิบสองรู้สึกปีติจนน้ำตาไหล เขาได้พบของดีในเมืองไทยมากมายเหลือเกิน